อ่าอะไรดีครับพวกเราสามสองหนึ่งสวัสดีครับพวกเรา LAZ iCON แล้วกันนะฮะโอเคครับโอเคไหมอ่าโอเคเอาเลยไหมครับ
ใจเย็น อ่ะพร้อมไหม สองคนนี้ต้องไปอยู่ตรงนี้ลูก
สามสองหนึ่งแล้วกันนะ
ซ้อนกันหน่อยน้องน้องเนี้ยซ้อนลูกซ้อนลูกซ้อน
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเคค่ะ
ครับผม
ทักทายหน่อยค่ะพี่แฟนค่ะนำทีมเลย
ครับผมสามสองหนึ่งสวัสดีครับพวกเรา LAZ iCON ครับ
แต่ละคนใครอะไรยังไงบ้างคะเอออ่ะแนะนำหน่อย
แนะนำตัวหน่อยครับแต่ละคน
สวัสดีครับสมุยครับ
ทางนี้เป็นลูก
สมุย LAZ iCON ครับ
อ่า
สวัสดีครับขอ LAZ iCON ครับ สวัสดีครับสมาร์ท LAZ iCON ครับ
อ่า
สวัสดีครับปื้ม LAZ iCON ครับ สวัสดีครับโชกุน LAZ iCON ครับ สวัสดีครับพี LAZ iCON ครับ
สวัสดีครับผมแฟงครับ
ต่อเลยต่อ
โอเคโอเคครับ
สวัสดีครับผมหมิว LAZ iCON ครับผม
สวัสดีครับชีต้า LAZ iCON ครับ
สวัสดีครับผมบอส LAZ iCON ครับผม
ครับ
อ่า อ่ะเป็นยังไงคะในฐานะพี่ใหญ่ค่ะพี่แฟนค่ะวันนี้ได้มาดูน้องๆแล้วก็เพื่อนๆน้องขึ้นโชว์ใน stage นี้
ครับผมก็เป็นงานแรกเลยดีกว่าหลังจากที่น้องๆเดบิวต์กันไปนะฮะพวกเราก็เหมือนที่เราเคยขึ้น space เลยฮะว่า LAZ iCON จบแต่ความรักของพวกเราไม่จบเราก็มาให้กำลังใจน้องๆในวันนี้กันนะก็เก่งมาก
เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของรายการได้เลยความว่าเป็นผลผลิตออกมาบ้างห้ามันนี้ลงตัวแล้วนะครับพวกเราก็มาเป็นกำลังใจวันนี้
สนุกไหมคะเมื่อกี้เห็นอยู่หน้าเวทีแบบเฮลเฮลเฮลเลยอ่ะ
สนุกไหมครับคุณหมีภูวันนี้
สนุกไหมคะ
สนุกครับแบบสนุกแบบ ทุกครั้งอยู่แล้วอยู่ด้วยกันมันสนุกอยู่แล้วครับผม
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆไหมคะตอนที่ได้ขึ้นโชว์อะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่ มาดูไหม
คิดถึงนะ
ก็ดูแล้วก็นึกถึงบรรยากาศในรายการแหละเนาะทุกคนที่เราแบบอยู่ด้วยกันมาใช่ครับ
ใช่
อ่ะแต่ละคนนะคะอยากขึ้นโชว์ stage ไหนเป็นพิเศษไหมเมื่อกี้จากที่ได้ชมแล้ว
อะไรนะครับ
มีอยากขึ้นโชว์ stage ไหนเป็นพิเศษไหมคะที่เมื่อกี้เพื่อนๆขึ้นโชว์อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
พวกเราเพลงไหน
พวกเราใช่ไหม เพลงไหนเพลงไหน
อยากเล่นกิจกรรม
อยากเล่นกิจกรรม
กิจกรรม
แต่ละคนมีอะไรแบบอยากฝากบอกแฟนๆไหมวันนี้แฟนๆทุกคนก็มารอเจอน้องๆทุกคนเหมือนกัน
อ่า ก็ ถึงแม้ว่ารายการเราจะจบไปใช่ไหมครับผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะอยู่ในช่วงเตรียมตัวกำลังผลิตผลงานออกมาให้ทุกคนได้ติดตามอย่างแน่นอนก็อยากให้ทุกคนติดตามวงเดบิวต์ของน้องๆเราทั้งห้าคนแล้วก็ติดตามเด็กๆและไอคอนทั้งสามสิบห้าคนต่อไปครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมาอย่างแน่นอนในปีนี้ครับผม
ติดตาม space ได้ไหมคะ space ในการพูดคุยในแต่ละคืนที่เรามีการแบบเม้าท์มอยกันอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆไหมคะพี่แฟน
อ่า space ใช่ไหมครับน่าจะมีอย่างแน่นอนครับน่าจะแบบไม่ทำให้ทุกคน หายหรือว่าเหมือนเราจะค่อยๆทยอยมา space ให้ทุกคนแบบหายคิดถึงกันแล้วกันฮะ
อ่ะแต่ละคนมีช่องทางอะไรติดต่ออะไรเห็นแต่ละคนมีช่อง YouTube มี stream เกมเนาะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฝากหน่อย
อ่า ไล่ไล่มานะไล่
ตอนนี้ของต้นก็ฝากอินสตาแกรมกับ Twitter นะครับ S โปโลครับ ครับผมก็ฝากอินสตาแกรมกับ Twitter นะครับก็ บี แอล พี ส่วนกีตาร์ก็สลักก็อินสตาแกรมแล้วกันนะผม T S สามสาม T C S S ครับผม ครับ ครับผมผมก็ ไอ จี นะครับก็ my name is C T B ครับ ครับก็ ไอ จี นะครับ บี นภัสครับ
ครับแฟรงค์นะครับพารถเดอะชินครับอินสตาแกรมครับ
ครับก็ขอประสบการณ์นะครับอินสตาแกรมแล้วก็ทวิตเตอร์ครับ ผมโชกุนครับอินสตาแกรมแล้วก็ทวิตเตอร์นะครับโชกุน Z underscore ครับ ลืมนะครับ E L E M U N T ครับผมช่องทาง ครับสมาร์ทครับ S H O จุดสอง สมุยครับ S A M U I ครับ underscore O W
พี่แดงค่ะจริงๆหลังจากนี้แต่ละคนก็อาจจะมีผลงานเพลงหรือว่ามีผลงานอะไรให้ติดตามกันอีกใช่ไหม
ใช่ครับก็คิดว่าหลังจากนี้น่าจะมีผลงานของน้องๆทั้งสามสิบห้าคนในรายการในติดตามอย่างแน่นอนเวลาออกจากค่ายไปใช่ครับ
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
insert ก่อนนะพี่พี่ insert
อ่าน้องชิดๆกันหน่อยนะคะถ่ายรูป
โอ้บอกไม้บอกมือได้ไหมลูกคะ
สมอยสมอย สมอย เร็ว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  อ่า โอเคนะคะขอกล้องนี้ก่อนนะคะ
ลูกลูกแยกได้ลูกวิดีโอ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอเค
ค่ะ
อ่ะกล้องนี้ค่ะต้องเรียงมาเลยลูกเรียงมาเลยกวาดตั้งแต่ฝั่งนู้นเลยลูกมันเป็นวิดีโอ อ่ะกวาดไปเลยลูกวิดีโอ
กล้องใหญ่ข้างหลังด้วยนะคะ ภาพนิ่งกล้องนี้นะคะภาพนิ่งนะภาพนิ่ง
ขอกล้องใหญ่ด้วยนะคะ รอยกมือหน่อยลูกกล้องนี้ค่ะขอกล้องนี้นิดนึงค่ะ
กล้องนู้นนะคะกล้องใหญ่กล้องนู้นนะ
เออกล้องนู้นด้วยกล้องนู้นด้วยโอเค
วิดีโอค่ะ
อ่ะน้อง อ่ะวิดีโอวิดีโอ ที่ไหนมาอย่าง
วิดีโอ
นี่เลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวขอภาพนิ่งกล้องนี้นิดนึงค่ะ